สวัสดีค่ะ Happy IT ในยุค pm สองจุดห้า แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีเลยก็คือเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากเล็กๆกำลังดีค่ะ เดี๋ยวมาดูที่กล่องกันก่อนนะคะ ตัวที่ได้มาจะเป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะคะ ไม่ใช่ใช้เออไม่ใช่ global version ค่ะ เป็นรุ่น Mi Air Purifier 2S นะคะ เปิดดูในกล่องกันค่ะ นี่ก็มีบอกวิธีเชื่อมต่อ ครั้งแรกนะคะ เชื่อมต่อปลั๊กไฟอะค่ะ ก็มีตัวกรองอากาศอยู่ข้างใน เปิดดูในกล่องกันเลย ในกล่องไม่มีอะไรให้มาค่ะ นี่ก็เป็นที่หุ้มเครื่อง ตอนที่ซื้อมา ก็มีโฟมกันกระแทก แล้วก็มีคู่มือภาษาจีนที่อ่านไม่ออกอยู่หนึ่งชุดเนี่ยค่ะ ในกล่องไม่มีอะไร มาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นสีขาวทั้งหมดค่ะ มีรูระบายอากาศรอบๆนะคะ แล้วก็มีหน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้ยังไม่ได้ลอกพลาสติกออกค่ะ ลอกพลาสติกออกก็จะเป็นภาษาอังกฤษปกติ ด้านบนก็มีปุ่มสวิตช์ power ก็ตัวฟอกอากาศ ด้านหลังมาดูด้านหลังกันหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นปลั๊กไฟ ตัวปลั๊กไฟนะคะ ก็ไม่ต้องแปลงเลยค่ะ เป็นปลั๊กไฟที่เสียบกับปลั๊กไฟบ้านเราได้ปกติเลยนะคะ ด้านหลังอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่สามารถเปิดได้ เอาแผ่นกรองออกมาได้ ก็เอาปลั๊กไฟออกมาได้ ก็จะมีปุ่มเล็กๆ ปุ่มรีเซ็ตนะคะ สวยค่ะ รุ่นนี้รูปร่างสวยงาม ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปหันหน้ามาด้านบนก็พัดลมระบายอากาศ หันหน้ามาดูกันหน่อยนะอืมอืมด้านข้างค่ะ เครื่องนี้ซื้อมาตอนแรกแล้วก็เปิดด้านหลังนะคะ เพื่อต่อปลั๊กไฟ เสร็จแล้ว เราถ้าเราไม่อยากทำอะไรมาก ก็แค่กดปุ่ม power ด้านบนเนี่ยค่ะ กดตรงนี้ เสร็จแล้วพอเครื่องเปิดขึ้นมาปั๊บมันก็จะมีข้อความต้อนรับเป็นภาษาจีน ซึ่งเราไม่ต้องสนใจค่ะ แล้วมันก็จะเป็นโหมดออโต้ให้เรา เดี๋ยวลองปิดเครื่องให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดึงแผ่นพลาสติกออกเนาะ กดเปิดเครื่องอีกครั้งนะคะ อ่า จะมีข้อความต้อนรับเป็นมี่ ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีค่าต่างๆขึ้นมาให้ อุณหภูมิ ความชื้น สัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วก็โหมด กดดัน ดูตอนตรงโหมดนะคะ ที่เป็นรูปพระจันทร์ค่ะ เนี่ยอันนี้เราเลือกเป็นโหมดออโต้นะคะ เวลาเปลี่ยนโหมดแล้วก็กดที่ปุ่ม power เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเปลี่ยนโหมด ถ้าเรายังไม่ได้ลงแอปอะไรเลย แล้วก็เลือกเป็นโหมดออโต้ไปก่อนก็ได้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยววิธีการเชื่อมต่อแอปนะคะ จะมีในอีกคลิปหนึ่งนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ Happy IT ค่ะ